สวัสดีค่ะ ออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปของชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนมิถุนายนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบห้า กันยายนเป็นธาตุไฟนะคะ เจ้าชะตาเนี่ยได้เดอะซัน เขาหมายถึงว่าผู้ที่มีชื่อเสียง และเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปในสังคมนั้นๆนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบได้สองดาบ มีการขัดแย้งในตัวเอง แล้วก็สับสนตัดสินใจไม่ถูกว่ามันเกิดอะไรขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่รู้แล้วว่าอะไรมันคืออะไร มันมีกลิ่นมาแล้วเนี่ย มันเหมือนต้องนั่งอยู่เฉยๆหรือไง ฉันทำอะไรไม่ถูกจริงๆนะเนี่ย ต่อไปนะคะ สิ่งที่คาดหวังเขาได้เก้าไม้เท้า ใครอะจะคาดหวังเก้าไม้เท้าใช่ไหม แต่มันไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงไง มันก็ต้องหยุดไว้ก่อน มันต้องพักไว้ก่อน รอไว้ก่อน ช้าไว้ก่อน ในตัวของตัวนี้ถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรลงไปนะ มันมีคนที่จ้องทำร้ายอยู่แล้วอันเนี้ยมันมีคนที่จ้องคุณเห็นไหมคะ ข้างหน้ามันมีสัตว์ร้ายรอเราอยู่ เราต้องอยู่ในที่ของเราและเราจะปลอดภัย อาจจะต้องหยุดก่อนในช่วงนี้ เก้า วัน สิบ วัน ยังไม่ตัดสินใจทำอะไรทั้งสิ้น ต้องรอจังหวะแล้วรอโอกาสก่อน ถามว่าหยุดนานไหมล่ะ สะสางให้เสร็จให้เรียบร้อยแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกลับมาสู่สภาวะปกติต่อไปนะคะ อดีตที่ผ่านมานานแล้วเขาได้ห้าถ้วย คนคนนี้นะคะ จะต้องเคยผิดหวังและเลิกลาหมายถึงว่าสูญเสียคนที่คุณรักไปก่อน แล้วคุณก็โศกเศร้ากับอาการเนี้ย คนคนนี้ต้องมีอดีต สิบ ปีขึ้นไปมันนานมากแล้ว เขาจะต้องมีอาการสูญเสียคนรัก หรือคนที่เขาไว้ใจได้เดินจากเขาไป แล้วเขาก็จะเสียใจแล้วก็เศร้าใจเป็นอย่างมากเลย แล้วอดีตที่ผ่านมาไม่นาน ชาริออตตัวนี้มันหมายถึงความสำเร็จความมั่นใจในตนเองกล้าที่จะตัดสินใจ กล้าที่จะต่อสู้กับปัญหา แล้วก็มีเป็นการต่างประเทศก็ได้นะคะ ทางออนไลน์ก็ได้ทางช่องทางต่างๆที่เกี่ยวกับออนไลน์ได้หมดเลย ต่อไปนะคะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆเนี่ยเขาได้เด็กหนุ่มถือถ้วย ความคิดดีๆ และสิ่งที่มันสร้างสรรค์ เขาก็มีสิ่งดีๆที่มันเจริญรุ่งเรืองมาให้คุณเหมือนกันนะ มองแต่สิ่งที่มัน ไกลออกไปอ่ะ แล้วมันสามารถที่จะทำให้เป็นจริงได้นะคะ ต่อไปนะคะ ปัญหาที่เขาอยากจะแก้ไข เขาได้ The Moon ตอนนี้เขาอยู่ในสภาวะวิตกกังวล แล้วก็สับสน มันไม่ชัดเจนอ่ะ จะตัดสินใจอะไรสักอย่างนึงเนี่ยก็ตัดสินใจไม่ได้ มันเหมือนเขาอยู่ตัวคนเดียวแล้วมันหาทางออกไม่เจอ แล้วมันต้องทำยังไงอ่ะ แนวทางแก้ไขก็ให้แปดดาบมา ให้รอจังหวะและโอกาสใจเย็นๆ ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ แต่มันต้องนิ่งไงฮะ มันเจอวิกฤตเนี่ย มันก็ต้องมีโอกาสในวิกฤต แต่เราต้องรอยากลำบากนิดนึง แต่ถามออร่าว่าผ่านได้ไหม ผ่านได้ค่ะ แต่ว่ามันก็ต้องเหนื่อยเนาะ มันต้องหนัก มันเป็นบทพิสูจน์ของชาวราศีสิงห์ มันต้องมีประสบการณ์ชีวิต แล้วประสบการณ์ตัวเนี้ย เราจะได้เอามาเล่าสู่คนรุ่นหลังฟัง หรือว่าครอบครัวเราฟังก็ได้ว่าเออเราผ่านมาอย่างเงี้ยมันยากมากๆเลยนะ แต่เราก็ผ่านมันมาได้ด้วยการอดทนแล้วก็สู้มันไป ถามว่าทำไมออร่าถึงให้อดทน ก็มันติดแปดดาบอะมันจะต้องผ่านไปได้เราต้องค่อยๆแก้ไขแก้ในสิ่งที่ผิดพลาดอะหาเงื่อนมันให้เจอ ตรงไหนเงื่อนที่มันมัดเราแน่นๆเราก็ค่อยๆแก้คุยกันซะใช้การเจรจากันซะ อะไรมันเป็นอะไรมันจะได้จบทำดีไว้แล้วกันทำดีสิ่งที่ถูกต้องให้คุณตั้งหลักให้ตรงเข้าไว้ ถ้าคุณยึดหลักที่มันตรงนะ สิ่งที่ดีมันจะเข้ามาหาคุณทำอะไรให้ตรงเป๊ะอย่าทำอะไรเพราะว่านี่พวกเรา นี่พวกเขาไม่ได้นะคะ คุณต้องจัดการให้มันได้ เพราะว่าถ้าเกิดคุณจัดการไม่ได้เนี่ย คุณจะต้องมาติดแปดดาบ ติดเก้าไม้เท้า สุดท้ายติดเก้าดาบอีก โอ้โห The Tower อยู่ในใจ เพราะว่าคุณกลัว คุณกลัวแล้วใจคุณก็จะสั่น คุณบอกว่าที่สร้างมาทั้งหมดมันจะจบแค่นี้ใช่ไหม มันต้องจบใช่ไหม ใบสุดท้ายเนี่ยมันได้เก้าดาบ กลุ้มอกกลุ้มใจ โดนหลอกลวง ไม่ซื่อสัตย์ มีความผิดหวัง คุณอาจจะรู้แล้วก็ได้เวลาเนี้ยว่ามันมีคนวางยาคุณอ่ะ มันมีคนหักหลังคุณ มันมีการหลอกลวงกัน มีการเชื่อใจกัน แล้วเขาไม่ได้ดีกับเรา ซึ่งมันเป็นคนใกล้ตัวนะคะ ที่ทำกับเราเองด้วยความอิจฉานะ เป็นเรื่องธรรมชาติค่ะ มันหนีกันไม่พ้นในเรื่องพวกนี้ เพราะฉะนั้นเราถึงต้องอยู่ให้มันตรงไปตรงมาไงคะ ถ้าอะไรที่มันไม่ตรง มันก็ไปกันยากนะ ไอ้สิ่งที่มันไม่ตรงเนี่ย ทำอะไรก็ทำให้ตรงไปตรงมานะคะ แล้วเราจะไม่ต้องมานั่งปวดหัวกับไอ้เก้าดาบ เก้าไม้เท้าแปดดาบ มันเป็นประสบการณ์ก็จริงอะแต่ว่ากว่ามันจะผ่านไปแต่ละช็อตช็อตแต่ละช่วงระยะเวลาของชีวิตเนี่ยมันเหนื่อยนะคะ แต่ถ้าเราแก้ไขมันซะก่อนแล้วพูดกันให้ชัดเจน ไม่ต้องมานั่งแก้ไขแบบนี้ การแก้ไขนะมันเหนื่อยมากเลย มันเหนื่อยจริงๆ เดี๋ยวเราจะถามพี่นางฟ้าให้นะคะ ว่าจะจบแค่นี้ใช่ไหม และแก้ไขอย่างไรนะคะ ให้คุณเนี่ยนะคะ พักจากปัญหาเสียก่อนรอจังหวะและโอกาสให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกสบายๆหายเครียดก่อนนั่งสมาธิไปก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะมาเพราะว่าคุณเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำเนี่ยมันคือบททดสอบของ ความดีความชั่วว่าคุณจะทำสิ่งที่ชั่วๆเหมือนคนอื่นเขาทำกันหรือเปล่าแต่ถ้าคุณไม่ได้ทำสิ่งที่ชั่วๆสิ่งนั้นก็จะทำให้คุณเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตเนี่ยไปได้สวรรค์เนี่ยเขาเฝ้ามองคุณอยู่นะคะถ้าทำดีสวรรค์จะปกป้องคุณคุณทำชั่วมาทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะจบลงด้วยตัวของมันเองแต่ถ้าสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นความดีจากภายในใจจะผ่านพ้นไปได้นะคะด้วยความกล้าหาญของคุณต้องแก้ไขด้วยความกล้าหาญต้องแก้ไขด้วยการที่รู้จักว่าเราจะเอาชนะตรงนี้ได้อย่างไรรู้จักใช้ปัญญารู้จักใช้สิ่งที่มีอยู่รอบตัวเองนำเอามาใช้ให้มันถูกต้องไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็ตามให้ใช้ความรู้ให้มากใช้ความกล้าให้เยอะแล้วก็ใช้การตัดสินใจให้เด็ดขาดจะผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ในระยะเวลานี้ก็ให้อยู่เฉยๆนิ่งๆแล้วรอจังหวะและโอกาสไม่ต้องห่วงนะคะว่าเราจะไปไม่รอดหรืออะไรไม่รอดจงตั้งหลักมั่นไว้นะคะว่าเราจะต้องทำสิ่งที่มันถูกต้องเท่านั้นเราไม่ไปจมปักกับสิ่งที่มันหดหู่เดี๋ยวสิ่งดีๆมันก็จะเข้ามาหาเรานะคะขอบคุณดวงชะตาของชาวราศี สิงห์เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับออร่าด้วยนะคะ คำพูดในคลิปคำไหนที่ไม่สุภาพออร่าต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงนะคะ ขอบคุณค่ะ